เมนูการเงินเมื่อเราเข้ามาที่หัวข้อเมนูการเงินนะคะเรามาที่เงินสดธนาคาร e-wallet กดเข้ามาได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะสิ่งที่เราเห็นคือเราจะเห็นกระเป๋าเงินแค่กระเป๋าเดียวค่ะนั่นก็คือกระเป๋าเงินสดค่ะ นั่นก็หมายความว่าถ้ากิจการของคุณมีเงินสดเพียงแค่กระเป๋าเดียวก็ไม่ต้องเพิ่มช่องทางการเงินนะคะแต่ถ้าเกิดมีในกรณีเงินสดย่อยหรือ ในส่วนของบัญชีอื่นๆที่เทียบเท่าเงินสดก็ให้สร้างบัญชีขึ้นมาเพิ่มค่ะ โดยวิธีการสร้างนะคะไปที่ปุ่มเพิ่มช่องทางการเงินตรงนี้ หรือไปที่เมนูการเงินแล้วก็ไปที่หัวข้อนี้แล้วก็เลือกบวกเพิ่มช่องทางการเงินได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะก็จะมีการกรอกข้อมูลแบบพื้นฐานและขั้นสูงเช่นเคยเดี๋ยวปอยขออนุญาตไปที่ขั้นสูงเลยนะคะ เมื่อเราลองกดขั้นสูงแล้วตัวแรกค่ะเลขที่ช่องทางการเงินตรงนี้ระบบจะ running ให้อัตโนมัติค่ะ ต่อมานะคะและกระเป๋าเงินที่เราจะสร้างเนี่ยเป็นประเภทใด เราไปเลือกตัวเลือกแรกกันก่อนค่ะนั่นก็คือเงินสด ถ้าเป็นเงินสดนะคะท่านเพียงแค่พิมพ์ชื่อกระเป๋าเงินค่ะ ปอยขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นเงินสดย่อยนะคะแล้วก็ใส่คำอธิบายค่ะ ยกตัวอย่างนะคะถ้าเกิดปอยจะตั้งชื่อเป็นเงินสดย่อย โรงครัว คำอธิบายปอยก็อาจจะใส่ว่าเป็นเงินสดย่อยโรงครัวสำหรับสวัสดิการพนักงานอาหารกลางวันค่ะ เรียบร้อยแล้วก็กดบวกเพิ่มเงินสดได้เลยค่ะเพียงแค่นี้นะคะที่เมนูการเงินของท่านก็จะมีกระเป๋าเงินทั้งหมด2กระเป๋าแล้วค่ะ ต่อมาค่ะกดเพิ่มช่องทางการเงินอีกค่ะ รอบนี้ก็จะเป็นการเพิ่มประเภทธนาคารค่ะก็จะมีธนาคารนะคะช่องแรกให้เราเลือกว่าเป็นของเจ้าใดแล้วก็ประเภทบัญชีค่ะ ประเภทบัญชีนี้ห้ามผิดเลยนะคะก็จะมีบัญชีกระแสรายวันออมทรัพย์และฝากประจำเพราะว่าระบบจะผูกไว้กับผังบัญชีที่แตกต่างกันค่ะ ต่อมานะคะชื่อบัญชีธนาคารเบื้องต้นระบบจะ default ไว้ให้เป็นชื่อของกิจการค่ะ เลขที่บัญชีธนาคารก็ระบุเข้าไปได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วกดบวกเพิ่มบัญชีธนาคารได้เลยค่ะ แต่ถ้ากรณีที่เราเลือกเป็นรูปแบบขั้นสูงนะคะก็จะมีชื่อสาขาเลขที่สาขาและคำอธิบายให้เราใส่เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ และอย่างบรรทัดล่างสุดนะคะที่เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกก็จะมีให้เลือกอยู่3ตัวค่ะตัวแรกค่ะคำว่าใช้รับเงินหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรามีการบันทึกที่เมนูรายรับแล้วจะบันทึกรับชำระเงินก็จะขึ้นบัญชีธนาคารนี้ให้เราเลือกค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการแยกบัญชีนะคะและบัญชีนี้ไม่ได้ใช้รับเงินเราก็นำเครื่องหมายติ๊กถูกออกแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเวลาพนักงานของท่านนะคะ จะบันทึกรับเงินก็จะไม่ขึ้นชื่อบัญชีนี้ให้เลือกค่ะ เรียบร้อยแล้วก็กดบวกเพิ่มบัญชีธนาคารได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ กดเพิ่มช่องทางการเงินค่ะ เลือกประเภทเป็น e-wallet รูปแบบผู้ให้บริการก็มีทั้งแบบผู้ให้บริการรับชำระเงินหรือว่า e-commerce นะคะ แล้วก็ผู้ให้บริการค่ะ แพลตฟอร์มต่างๆนะคะ เราก็เลือกได้เลย ชื่อบัญชีเบื้องต้นก็จะเป็นชื่อกิจการเช่นเคยค่ะ แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เช่นเป็นชื่อกิจการของเราก็จริง แต่ว่าอาจจะตามด้วยชื่อร้านค้านะคะ หรือจะเอาชื่อร้านค้าขึ้นมาขึ้นต้นก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ถ้าเกิดมีรหัสหรือว่าเลขที่ของกระเป๋าเงินของแต่ละแพลตฟอร์มก็สามารถใส่เข้าไปได้ค่ะ แล้วก็กดเพิ่ม e-wallet ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ กดปุ่มเพิ่มช่องทางการเงิน ประเภทสุดท้ายค่ะ เป็นในเรื่องของบัญชีสำรองรับจ่ายนะคะ ปอยขออนุญาตตั้งชื่อเป็นสำรองจ่ายกรรมการค่ะ อาจจะแยกบุคคลเลยก็ได้นะคะ เป็นสำรองจ่ายกรรมการนายกแบบนี้ค่ะ แล้วกดเพิ่มบัญชีสำรองจ่ายค่ะ แต่ถ้าเป็นบัญชีสำรองจ่ายนะคะ จะไม่ได้มาสร้างเป็นกล่องกระเป๋าเงินอยู่ที่แท็บนี้ค่ะ แต่เขาจะอยู่ที่แท็บนี้แยกต่างหากค่ะ สาเหตุที่แยกเป็นคนละแท็บกันนะคะ ก็เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเงินสดธนาคารและ e-wallet เนี่ยจะเป็นผังบัญชีหมวดหนึ่งก็คือถือเป็นสินทรัพย์ของกิจการค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นสำรองจ่ายนะคะ ถือเป็นผังบัญชีหมวด 2 ก็คือหนี้สินของกิจการ ที่เมื่อมีใครสำรองจ่ายไปแล้วก็ต้องโอนเงินคืนให้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเพิ่มช่องทางการเงิน เพื่อบอกให้ระบบทราบว่ากิจการของท่านมีกระเป๋าเงินใดบ้างค่ะ